เครื่องซักผ้ามือสองสภาพดีราคาถูก สินค้าพร้อมใช้งาน สวยๆ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จนถึง สามพันเก้าร้อย บาท ขายตามสภาพและขนาด ความสวยงามและบรรจุความจุถังซักของเครื่องซักผ้านะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เรียงทีละตัวนะครับ อัตโนมัติ อันนี้เครื่องละ สองพัน นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีตัวไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะไล่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ หม้อโนเนมสวยๆครับ เครื่องนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ซัมซุง สิบจุดห้า กิโล ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องนี้ แอล จี สิบเอ็ด กิโล อุปกรณ์ครบ สินค้ามีรับประกัน ยินดีคืนเงินภายใน เจ็ด วัน สินค้าพร้อมใช้งาน ถังปั่นแห้งแรงๆครับ ถังปั่นซักแรงๆ แอล จี สิบเอ็ด กิโล เครื่องนี้ก็ แอล จี สิบเอ็ด กิโลครับ เครื่องนี้สภาพนางฟ้าเหมือนใหม่เลยครับ เหมือนเครื่องใหม่แกะกล่องครับ ขาย สามพันห้าร้อย ครับ อุปกรณ์ครบใช้งานได้ปกติทุกอย่าง เครื่องนี้ แอล จี เจ็ดจุดห้า กิโลครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เครื่องนี้ขายถูกเพราะไม่มีฝานะครับ อุปกรณ์ครบเหมือนกันครับ ต่อมาครับ เครื่องนี้ เจ็ดจุดห้า กิโลเหมือนกัน สองพันสามร้อย บาทครับ ตัวนี้มีฝาครับ อุปกรณ์ครบ ตัวนั้นถูกเพราะมันไม่มีฝานะครับ มันจะเหมือนของห้างไปหน่อย แต่ว่ามันก็ถ้าเราไม่ไม่เน้นตัวนี้เน้นการใช้งานก็ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท น่าใช้ครับ ถ้าสำหรับคนงบน้อยนะครับ ไม่ต้องเน้นฝาครับ เน้นการใช้งาน เหมือนกันทุกอย่าง น้ำหนัก สีสันครับ ต่อมาครับ อัตโนมัติครับ เครื่องนี้สวยๆเลยครับ ซัมซุง เจ็ดจุดห้า กิโลครับ ด้านในใหม่กิ๊กครับ สวยสภาพขายตามสภาพครับ เครื่องนี้อัตโนมัติ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับ ซัมซุงครับ สามพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้สวยครับ เหมือนใหม่นะครับ ดูสีสันครับ สีสันสดๆ สวยๆครับ สดสวยๆครับ อุปกรณ์ครบใช้งานได้ปกติครับ ไม่พอใจสินค้ายินดีคืนเงินภายในเจ็ดวันครับ สินค้ามีรับประกันให้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในครับ อันนี้ อัตโนมัติ อัตโนมัติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้ เครื่องละ สองพัน ครับ อันนี้ซัมซุงสิบกิโลครับ ซัมซุงแปดกิโลครับ สองพัน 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 นะครับ แอล จี ครับ Smart Inverter สิบจุดห้า กิโลครับ ตัวนี้ สิบสอง กิโล ฮิตาชินะครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดทำความสะอาดครับ อันนี้จะเป็นถัง คู่ครับ อันนี้ซัมซุงครับผม ซัมซุง สิบสี่ กิโลครับ สิบสี่ กิโลเท่ากันนะครับ แตกต่างแค่มีฝากับไม่มีฝานะครับ ตัวนี้มีฝาจะ สามพันสามร้อย บาท ก่อนครบ ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ครับ ตัวนี้ไม่มีฝาครับ สองพันเก้าร้อย บาท สีสันก็สดสวยเหมือนกันครับ นี่ แอล จี ครับ สิบเอ็ด กิโลครับ สองพันห้าร้อย บาทครับ สิบเอ็ด กิโล สองพันห้าร้อย บาทเหมือนกันครับ ตัวด้านหลังนะครับ อัตโนมัติ อัตโนมัติ Panasonic แปด กิโลครับ สองพันสี่ร้อย บาท แอล จี ครับ สิบเอ็ด กิโลครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สีสันสดสดสวยๆครับ เครื่องนี้พานา สิบห้า กิโลนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือ แอดไลน์มาดูสภาพสินค้าก่อนได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ ครับ สินค้ายังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใด ให้รับ ส่งเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ค่าขนส่ง สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย แล้วแต่ขนาดของเครื่องนะครับ เครื่องนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม ผมจะอัปโหลด วิดีโอ ทุกๆเดือนนะครับ ท่านใดที่ อยากได้เครื่องซักผ้ามือสองสภาพดีราคาถูกนะครับ กดติดตาม ช่อง YouTube อานัทเซอร์วิส และเพจอานัทเซอร์วิสไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด สินค้าดีๆ นะครับ หรือท่านใด อยากจะได้เครื่องราคาเท่าไหร่ ทักเคสทักแชท มาได้นะครับ ไม่เอาประกันรถได้ครับ สินค้านี้คือราคาที่รับประกันนะครับ กดติดตามช่อง YouTube อานัทเซอร์วิสหรือเพจอานัทเซอร์วิสมีส่วนลดให้นะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube และเพจอานัทเซอร์วิสไว้ด้วยนะครับ